ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกรในช่วงระหว่าง 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของมังกรนะคะ มีอะไรบ้างที่โดดเด่นในช่วงนี้นะ Knight of Cups Death Page of Swords Six of Wands และ Two of Wands นะคะ อาจจะเป็น energy ของ ความรู้สึกถึง ความสองจิตสองใจของคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ การที่มีใครบางคนอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ รวมไปถึงคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปหรือว่าเลิกรากันไปเนี่ยเขาสืบส่องคุณนะคะ แล้วเขาก็แบบเหมือนอยากที่จะกลับมาง้อ อยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากกลับที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของการที่ อยากจะตัดสินใจเลือกขึ้นมานะคะ เช่น การเลือกระหว่างพลังงานใหม่กับพลังงานเก่า คนใหม่ดีหรือคนเก่าดีนะคะ หรือว่าคนใหม่เนี่ยจะเริ่มดีไหม หรือว่าคนเก่าเนี่ยจะกลับไปดีไหมอะไรพวกนี้นะคะ จะอยู่ใน energy ของคุณนั่นเอง ซึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าต่อค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองนะคะ หรือว่าอะไรล่ะ ปกป้องตัวเองนิดนึงนะคะ ในการที่จะไม่ตัดสินใจที่ผลีผลามเกินไป ก็เลยอาจจะอยู่ในลักษณะของการลังเลอยู่นะคะ ยังไม่ได้รีบร้อนที่จะตัดสินใจอย่าง เร่งด่วนหรือว่าขาดความรอบคอบอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มีคนเนี่ยเขา อยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณจริงๆนะ โดยเฉพาะถ้าคุณเนี่ยได้แบบเหมือนเคยจบความสัมพันธ์กับใคร ไปบ้างแล้วอะไรพวกนี้นะคะ เขาสืบส่องคุณมากๆเลยนะคะ มี energy ของธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุลม มิถุนตุลกุม ทีนี้เราจะไปดูกันว่า พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของพลังงานของเขา Seven of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่แบบรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆนั่นแหละ Page of Swords เนี่ยเขาสืบส่องคุณหนักมากเลยนะคะ Nine of Swords แล้วก็ส่องไปเครียดไปนะคะ เพราะว่าอะไร คิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณมากๆ แล้ว เหมือนกับเป็นพลังงานของ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยนะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากแต่เขายังไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่ ก็เลยดูแบบเหมือนรีรีรอรอนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณมากๆเลย อาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน คนที่มีวัยอายุที่แตกต่างจากคุณนะ เขาอะ สืบส่องคุณ เขาติดตามคุณตลอดเลยนะคะ แล้วก็แต่เขามีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆนะ เหมือนกับเขาแอบรักคุณนั่นเอง นี่ก็คือนะคะ เขาคนนั้น energy ของธาตุลมเนี่ย แรงมากๆนะคะ มิถุนตุลกุม ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับมังกร สำหรับสถานการณ์แนวโน้มความรักในช่วงนี้นะคะ Knight of Cups นี่ไง มีคนที่อยากจะนำความรักมามอบให้กับคุณ King of Swords แต่มีคนเฉยชาเย็นชาอยู่ณที่นี้ มีคนอยากง้อ มีคนอยากเข้าหา แต่คนดูเย็นชาจังเลย หรือว่าดูสร้างกำแพงนะคะ Ace of Cups มาด้วยความรักจริงๆ Ace of Wands อยากจะพุ่งตัวเข้ามาเลยนะ อย่างรวดเร็ว Judgment ทุกอย่างต้องมาจากการตัดสินใจนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะให้โอกาสไหม Wheel of Fortune บางทีอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่กำหนด มาแล้วก็ได้นะคะ Queen of Cups The Empress Eight of Pentacles เอาละ ก็น่าจะมีทิศทางอะไรที่คืบหน้าอยู่นะ ไปดูนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ของมังกรเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของมังกรเนี่ยเหมือนกับว่า คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคนที่แบบเหมือนเคยยอมใครมากๆ หรือรออยู่ตรงนี้ตลอดกาลอะไรเงี้ยนะคะ กลายเป็นคนที่หันมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นะคะ คือการกลับมารักตัวเอง แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย คนที่มีเสน่ห์ที่จะ ให้ใครบางคนนะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณมากๆ โดยเฉพาะคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ธาตุน้ำนั่นแหละ ตัวคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า จะให้โอกาสดีไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือว่าปล่อยไปดี คนคนนั้นน่ะเขาอยากที่จะสื่อสารเข้ามาติดต่อเข้ามาส่งข้อความเข้ามานะคะ หรือว่าพุ่งตัวเข้ามาหาอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องปกป้องตัวเองนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะมีท่าทีเฉยชาเย็นชาก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณน่ะ กลายเป็นคนที่ <laughs> อยากที่จะเข้าหาเขาซะเองต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าเขาจะทำตัว เฉยนิ่งเย็นชากับคุณได้นะ ดูแบบเหมือนกับ มันยังมีความเศร้าความวิตกกังวลบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะแต่มันก็เป็นช่วงเวลาของชีวิตอะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คุณก็ยังมีเหมือนคล้ายๆ energy ที่อยากจะโฟกัสตัวเองโฟกัสกับการงานการเงินซะมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะโอเค อาจจะมีการคิดถึงใครบางคนนะคะ แต่มีใครบางคนเขาอยากที่จะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากๆนั่นเอง แล้วก็ ทำให้คุณนะคะที่จะต้องพิจารณา เอาละนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะกับมังกร Please give me one more chance นี่ไง เขาบอกว่า ให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เนี่ยแหละที่คุณตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะให้โอกาสดีไหมเนาะ I just don't want to be a loser in front of you มันมีอย่างหนึ่งที่เขาอะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเป็น loser นะคะ หรือว่าคนที่ล้มเหลว คนที่ขี้แพ้ต่อหน้าคุณอะไรแบบเนี้ย I just can't get you off my mind เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะ เรียกว่าคิดถึงตลอดเวลา I keep feeding my ego despite knowing the outcome เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีอีโก้สูงนะ เขาอาจจะแบบเหมือนกับว่ารู้แหละว่าถ้าละอีโก้เนี่ยผล ต่างๆน่าจะดีขึ้น แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อเขาเป็นคนที่มีอีโก้ที่แรงกล้า You have no idea how hard it was to let you go. เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยเธอไป No one wants us together แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของไอ้นี่ก็ได้นะคะ คือเหมือนกับมีใครบางคน ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบ เมาส์นินทาอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็คือนะคะ ข้อความจากเขา ทีนี้เรานะคะจะไปดู ความลับที่อยู่ในใจ ของเขาคนนั้นที่มีต่อมังกร ความลับที่คุณไม่เคยรู้นะคะ I'm becoming a better person ฉันกำลังจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากที่จะปรับตัวให้ดีขึ้นแล้ว Finding out the truth catch me แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเหมือนความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นหรือเปล่านะคะ I'm grateful for the spiritual lesson ตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นช่วงเวลาของการเริ่มเรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วนะคะ เข้าใจอะไรๆได้มากขึ้น หรือบางคนก็ไปหันไปเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรพวกนั้นเลย I feel you even though we are apart. ฉันยังรู้สึกถึงเธออยู่เสมอแม้ว่าเราจะห่างกัน Couldn't react when people mention you. แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าเวลาที่คนพูดถึงเธอบางทีฉันก็ทำเป็นไม่ react นะคะ ไม่ มันมีปฏิกิริยาใดๆ ไม่แสดงออกใดๆทั้งสิ้น เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับของเขา เราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักกันนะคะ ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร เส้นทางนี้ sudden event โอ้ มัน ระวังเรื่องของ อะไรที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ อะไรที่จู่ๆเขาเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็ trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ อะไรเป็นอะไรเนี่ย เซนส์แรกอะจะบอกคุณได้ดีเลยทีเดียว หรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แล้วก็แบบหาย เพราะว่ามีคนหนึ่งอะรู้สึกคิดถึงในท่ามกลางความ นิ่งเงียบที่เกิดขึ้นนี้ Meaningless life ในท่ามกลางความคิดถึงความนิ่งเงียบเนี่ย อาจจะเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะว่าชีวิตที่ขาดเธอก็เหมือนชีวิตที่ไร้ความหมายนั่นเอง Divine Timing น่าจะรอในเรื่องของเวลาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละ นะคะ ที่จะกำหนดช่วงเวลาว่าช่วงนี้ถึงตอนไหนของชีวิตแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาที่จักรวาลกำหนดนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร Haunted by your ex มีคนเก่าๆตามหลอกหลอนตามวนเวียนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะได้เรียนรู้ก็ได้ว่า unconditional love รักแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะคะ love yourself แล้วก็มาสอนให้รู้จักในการรักตัวเอง สอนให้รักตัวเองและสอนให้รักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะ แล้วก็มีคิวปิดกามเทพแผงสอนให้เกิดความรักขึ้นนะคะ อาจจะมีการ หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็มีการแบบเหมือนกับว่า มันจะแบบก้าวเดินต่อไปอ่ะ ก่อนที่จะก้าวเดินต่อไปอาจจะต้อง หยุดสักครู่ก่อนอะไรแบบนั้น ทีนี้นะคะเราก็จะไปดู Angel ให้คำแนะนำสำหรับมังกรว่าอะไร Romantic Feeling คุณจะได้มีความรู้สึกความรักความโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งนะคะ This could be the one คุณจะได้ดีลกับคนที่ใช่ Getting to know each other ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว คุณต้องการความรักที่มีความโรแมนติกไหม ความรักกับคนที่ใช่ไหม นะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกัน Angel บอกว่า ลองนะคะ ในการที่จะ ใช้การดึงดูดนะคะ มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน enjoy this moment นะคะ แล้วก็รวมไปถึง give your relationship a chance ให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โอกาสใครดีล่ะ ให้โอกาสคนที่คุณต้องการ ให้โอกาสที่เขาจะไม่ทำร้ายคุณนั่นเอง เอาละเนี่ยก็คือ Angel ข้อคิดนะคะสำหรับมังกรคืออะไร Don't interfere with valuable lesson คือคุณได้พบเจอกับประสบการณ์ บทเรียนที่มีคุณค่านะคะในชีวิตเนาะไม่ว่ามันจะสุขทุกข์อะไรเงี้ยมันเป็นบทเรียนที่ล้ำค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนรู้มันไป Don't blame anyone แล้วก็อย่าโทษใคร Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย Let your faith be stronger than your fear จงใช้ความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะอยู่เหนือความกลัว อย่าไปกลัวอะไรมาก แต่เราต้องเชื่อมั่น Just step into the unknown ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ดีกว่า สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เปิดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองนั่นเอง นี่ก็คือนะคะเรื่องราวของมังกร ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้คนที่เบื่อกับเรื่องของอะไรล่ะ การที่จะต้องวิ่งไล่ตามใครสักคนหนึ่งเหนื่อยกับเรื่องของความรัก เหนื่อยกับเรื่องของคู่กรรมนะคะ ก็สามารถที่จะ มารู้วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณหรือแม้แต่ใครคนนั้นที่คุณต้องการ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ โชคดีแล้วก็มีความสุขไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ